เอาไหม นี่เขาเรียกอะไรคะลูก อะไรนะ เอาตังไปทำอะไร เอาตังมาทำอะไรคะ เอาตังมาทำอะไร อืม เก่ง บอแบยัง ไปไหน เอาอะไรลูก เอาอะไรพูด อุ้ม อุ้มไปทำอะไร ตัง หยอดอีกเหรอ หยอดไหม หยอดไหม เอามาทำอะไรคะ เอาตังมาทำอะไร เอาตังมาทำอะไรบอกแม่ก่อน เอาตังมาทำอะไรคะ หยอดเปล่า หืม